สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวไร่อ้อยนะครับ แล้วก็ FC ช่อง YouTube รถขุดโคกนาอุดรสอนธรรมนะครับ วันนี้ผมอยู่กันที่ไร่อ้อยแปลง6ไร่นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา วิเคราะห์ปัญหานะครับ สาเหตุที่อ้อย ในแปลงเดียวกันทำไมถึงโตไม่เท่ากันนะครับ ก็คือความโตเนี่ยจะห่างกันเยอะเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเมตรเลย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพี่ๆมีปัญหาหรือเปล่า เคยเจอบ้างหรือเปล่าครับปัญหาแบบนี้ วันนี้ผมจะมาหาสาเหตุกันนะครับว่า สาเหตุมันน่าจะมาจากอะไรนะครับ ก็คือ ผมจะใช้ เครื่องตัวนี้นะครับ วิเคราะห์ ดินนะครับ เครื่องวิเคราะห์ดินค่าเป็นกรดเป็นด่าง แล้วก็ค่าปุ๋ยนะครับ ตัวนี้จะวิเคราะห์ได้2อย่างนะครับ ค่า pH ในดินแล้วก็ ค่าความ หนาแน่นของปุ๋ยนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องมือ เช็ค ความแน่นของดินอีกทีนะครับ โดยผมก็ไม่ได้เอาเหล็กแทงมานะครับ ผมก็จะใช้เป็นไม้ไผ่แทนแล้วกันครับ ก็เบื้องต้นผมจะ พิสูจน์ให้ ค่าของดินวัดค่าของดินให้ดูก่อนนะครับ โดยเราจะทำการ ปัก ขาของมันเนี่ยนะครับ เครื่องวัดดินเนี่ยคุณภาพดินน่ะ ลงไป ในดินช่วงโคนอ้อยนะครับ ลงไป 3-5 เซนนะครับ โดยจะ วัดได้ในขณะที่ดินมีความชื้นนะครับ ก็คือถ้าดินไม่เปียกเนี่ยก็ผมก็จะใช้เป็น น้ำดื่มนะครับ ก็เทราดลงไปให้ดินมันเปียกนะครับ เพื่อเราจะได้วัดได้นะครับ ว่า ต้องใช้เป็นน้ำดื่มนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มเนี่ยจะมีค่าความเป็นกลางของ ค่า pH ที่เป็นค่าเป็นกลางนะครับ ห้ามใช้พวกน้ำบาดาลหรือว่าน้ำคลองนะครับ มันเพราะว่าในน้ำอ่ะมันจะมี ค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่ไม่เท่ากันนะครับ คือไม่ได้เป็นกลางเพราะบางทีน้ำมันจะเปรี้ยวหรือว่าอาจจะเค็มนะครับ ก็คือจะทำให้ค่าที่เราวัดเนี่ยเพี้ยนไปนะครับ เบื้องต้นผมจะวัด ไอ้ดินโคนอ้อยที่มัน งามกว่าเพื่อนให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไปวัด ไอ้ อ้อยที่มันไม่งามนะครับ ที่มันอยู่ในแถวเดียวกันนะครับ ผมจะ วัดให้ดูก่อนเลยครับ ไอ้สำหรับเครื่องตัวนี้ผมก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคา น่าจะ390หรืออะไรประมาณนี้แหละ หรือว่า290นี่แหละจำไม่ได้ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ ถ้าจะให้ดีเราควรจะมี2เครื่องหรือ3เครื่องนะครับ เพื่อว่า กันค่าที่มันเพี้ยนนะครับ ก็คือเราต้องวัดให้มันสัก2-3เครื่องนะครับ เพื่อกันค่าที่มันเพี้ยน เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูกันเลย ตอนนี้ผมก็ ทำการวัดที่ระดับที่ผิวดินก่อนนะครับ ผิวดินก็ประมาณนี้ ได้ที่ ประมาณ6นิดๆนะครับ ค่า pH นี่ครับ จะวัดค่าความเป็นปุ๋ยโดยการปรับไปทางด้านซ้ายนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ4นะครับ ค่าของปุ๋ย ตอนนี้ผมจะทำการวัดในระดับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดกล้องก่อน เดี๋ยวผมจะทำการวัด ในระดับ ด้านล่างนะครับ แต่ที่จริงมันต้องเช็ดออกก่อนครับ เดี๋ยวผม เช็ดออกก่อน ตอนนี้ผมก็จะวัดด้านล่างนะครับ ดินในระดับที่ความลึกประมาณ20เซนนะครับ ได้ปรับค่า pH มาทางซ้าย วัดค่า pH มาทางขวานะครับ ตอนนี้ผม วัดค่า pH แล้วครับ ก็ต้องรอดูสักพักนะครับ ตัวนี้ สะท้อนนะครับ อยู่ประมาณ6นะครับ ค่า pH เดี๋ยววัดปุ๋ยดูครับ ปุ๋ยอยู่ประมาณเลข3นะครับ เลข3ก็ถือว่าปุ๋ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปานกลางถึงเยอะนะครับปานกลาง ก็ถือว่าค่าปุ๋ยเนี่ยคือเหมาะสมเลย ตอนนี้ผมก็จะมาวัด เดี๋ยวผมจะไปวัดส่วนอ้อยแถวเดียวกันที่อยู่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวก่อน เช็ดก่อน วัดอ้อยแถวเดียวกัน โดยผมเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดที่โคนอ้อยเลยแล้วกัน นี่ครับ ก็วัดค่า pH ค่า pH ตรงที่อ้อยไม่สวยเนี่ย อยู่ที่ ประมาณ 5.8 นะครับ ถือว่า ค่า pH ที่ 5.7 5.8 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะวัดค่าปุ๋ยนะครับ ค่าปุ๋ยอยู่ประมาณ 4 ประมาณเลขระหว่างเลข4กับเลข3นะครับ ค่าความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ย ถือว่าเข้มข้นน้อยกว่าโซนนู้นนะครับแสดงว่าปุ๋ยน่าจะน้อยกว่า ปุ๋ยน้อยกว่านะครับ ค่า pH ก็ต่ำกว่า เดี๋ยวผมจะวัด ในระดับที่ความลึกประมาณ15เซนแล้วกันครับ เดี๋ยวดู วัดปุ๋ยก็วัดค่า pH ครับ ค่า pH ตอนนี้ค่า pH อยู่ที่ ประมาณ 5.5 นะครับ ค่า pH เดี๋ยวตอนนี้ผมจะวัดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ3นะครับ ปุ๋ยจะอยู่ในระดับพื้นล่างเนี่ยจะเยอะนะครับ3กว่า จะเยอะกว่าระดับผิวดินนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ต่อไปผมจะทำการ เช็คระดับดินนะครับ เช็คความ ว่ามันเป็นที่ดินดานหรือเปล่าดินอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะการแทงนะครับ แทงแถวนี้ดูก่อนโคนอ้อย ใช้ไม้ไผ่แทงนะครับ นี่ครับ ลงไปได้ข้อเดียวนะครับ กดหนักๆ โอ้ ไม่ไปแล้วครับลงไปได้ประมาณ ข้อกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแทงที่อื่นดูก่อนนะ ขยับมาแทงทางนี้ดู แทงที่โคนอ้อยตัวนี้นะครับ ข้างๆกัน ลงได้ประมาณข้อครึ่งนะครับ ข้อหน่อยๆข้อนิดๆเดี๋ยวดูตรงนี้มั่ง เหมือนกันนะครับลงได้ประมาณข้อครึ่ง ผมแทงดู3ที่แล้วครับ ตรงที่อ้อยที่ไม่งามครับ ดินจะ แทงลงได้ประมาณข้อครึ่งประมาณสัก30 เซนนะครับ ก็จะเจอดินแข็งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาแทงตรงอ้อยที่มัน โซนที่มันงามๆดูนะครับ ว่ามันจะลงได้ขนาดไหน นี่ครับ แต่ไม้แทงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาเหล็กมาลืม อันนี้ติดลำอ้อย ติดลำอ้อยครับ ติดท่อนอ้อยปืด ตรงนี้ลงได้2ข้อนะครับ เดี๋ยวดูตรงโคนอ้อยตัวนี้เนี่ย ใกล้ๆกัน กับตรงที่วัดเนี่ย ก็ลงได้เกือบ2ข้อนะครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้มั่งครับ ดูทางนี้มั่ง โซนที่งามยังอยู่ในโซนอยู่นะครับ ติดลำอ้อย คือจะแม่นแท้ โอ้ลงสบายเลยครับนี่2ข้อสบายสบายปื๊ดเลย เดี๋ยวดูตรงนี้มั่ง นี่ก็สบายครับ2ข้อลงแบบปื๊ดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ครับก็ จะสรุปได้ประมาณนี้นะครับที่ผมเห็นข้อแตกต่างของอ้อย ที่มัน ขึ้นแบบงามกับขึ้นไม่งามนะครับ สภาพดินในที่โคนอ้อยที่มันงามเนี่ย ค่า pH มันจะอยู่ที่อยู่ประมาณ 5.9 ถึง 6.5 นะครับ แล้วก็ ไอ ความแตกต่างของอ้อยนะครับตรงที่ไม่งามค่า pH จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6 นะครับเพราะว่าผมวัดประมาณ3จุด วัดเฉลี่ยนะครับ ก็คือค่า pH ทางผิวดินเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ6นะครับแต่ว่าเวลาเราวัดที่ความลึกเนี่ยค่า pH จะต่ำนะครับ ประมาณ 5.5 กับ 5.9 กับ 6.5 นะครับก็คือทางอ้อยที่งามเนี่ยค่า pH จะสูงกว่านะครับ ก็คือจะเหมาะสมกับการปลูกพืชกว่านะครับแล้วก็ ค่าปุ๋ยนะครับ ที่เห็นความแตกต่างนะครับก็คือ ส่วนที่อ้อยมันงามเนี่ย ค่าปุ๋ยจะอยู่ที่ประมาณ 3นะครับแล้วก็ หมายถึงค่าปุ๋ยที่ผิวดินนะครับ ที่ความลึกประมาณ15เซน ค่าปุ๋ยจะอยู่ประมาณ เลข3ก็คือ ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับ แล้วก็ ค่าปุ๋ยที่อ้อยไม่งามเนี่ย ช่วงที่อ้อยไม่งามที่ผมวัดดูนะครับ มันจะอยู่ประมาณ เลข4นะครับ จะเป็น ค่าปุ๋ยที่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ลักษณะก็คือ ความหมายอ่ะก็คือว่าปุ๋ยตรงที่อ้อยไม่งามเนี่ยปุ๋ยมันจะอ่อนนะครับปุ๋ยมันจะน้อยกว่า แต่ว่าตอนปลูกเนี่ยก็คือผมจะใส่เท่ากันนะครับ ใส่ปุ๋ยเท่ากันตอนให้ปุ๋ยก็คือให้เท่ากันหมด แต่ว่าที่ปุ๋ยมันน้อยเนี่ยผมสันนิษฐานว่ามาจากดินนะครับก็คือ ในดินตรงที่อ้อยมันงามอ่ะมันจะมีปุ๋ยเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือพอเราใส่ไปเท่ากันเนี่ยมันก็ทำให้ ปุ๋ยที่อยู่ในดินอ่ะมันจะมากกว่ากันนะครับ ก็คือในดินนะมีแร่ธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ ก็คือลักษณะคือตรงนี้ครับ มันจะเป็นเหมือนโพนนะครับที่ผมกระจายดินโพนมา คือลักษณะในดินโพนเนี่ยมันจะมีปุ๋ยนะครับ ดินมันจะค่อนข้างจะดีแล้วก็ ไอ จากที่ผมแทงดูนะครับชั้นดินดานเนี่ย ก็คือตรงอ้อยที่ไม่งามเนี่ย มันจะแทงลงได้อยู่ประมาณ30เซนนะครับแสดงว่าหลังจาก30เซนไปเนี่ยมันจะเป็นดินดาน คือแทงไม่ลงเนี่ย เพราะว่านี่ก็ฝนเพิ่งตกมาเมื่อวานนะครับตกมาต่อเนื่องมาได้หลายวันแล้ว ดินค่อนข้างจะชุ่ม ก็คือปกติแล้วมันควรจะแทงทะลุได้แต่ว่ามันแทงไม่ทะลุนะครับ มันจะมีชั้นดินดานอยู่ หมายถึงว่าตอนเราปลูกเนี่ยเราไม่ได้ระเบิดดานนะครับก็คือตอนปลูกเนี่ย ก็คือ ผมตัดอ้อยเดือนมกราหรือธันวาเนี่ยแหละ ปลายธันวานะครับ ก็คือหีบอ้อยเขาเปิดหลังปีใหม่ก็เลยต้องตัดประมาณธันวา ประมาณมกราต้นเดือนเนี่ยครับแล้วพอตัดอ้อยเสร็จก็คือไถปลูกเลยนะครับ ก็คือเตรียมดินไปแค่ ไถ ผานสามไปครับคือไม่ได้ระเบิดดาน มันก็ทำผมสันนิษฐาน ว่าอ้อยเนี่ย มันไม่สามารถจะหยั่งรากลึกได้นะครับก็คือจะหาอาหารได้น้อยนะครับ แล้วก็บวกกับสภาพดินที่มันไม่มีแร่ธาตุอาหารอยู่ในดินมีน้อยนะครับก็เลยทำให้อ้อยอาจจะไม่โตเท่าอ้อยที่อยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงทางด้านเนี้ย อ้อยมันจะโตกว่า เนื่องจากว่า ดินที่ผมกระจายมาเนี่ย ตอนปลูกเนี่ยมันจะเป็นดินโพนนะครับ ผมใช้แมคโครกระจายมา ช่วงนี้มันก็เลยทำให้อ้อยตรงนี้งามเพราะมันมีปุ๋ยอยู่ในดิน แล้วก็ดินตรงนี้มันจะค่อนข้างจะหลวมนะครับเพราะมันเป็นโพนผมใช้แมคโครคุยนะครับ ก็คือคุยเหมือนระเบิดดานลงไปแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ระเบิดดานนะครับ มันก็เลยทำให้อ้อยโตช้าผมสันนิษฐานว่าอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ คนไหนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้ว่ามีวิธีแก้ยังไงก็แนะนำกันมาได้นะครับ ก็คือ ส่วนผมก็ วิเคราะห์อาการได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลังจากตัดอ้อย มันก็คงแก้ไขไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราปลูกไปแล้ว เราก็ต้อง บำรุงดินเพิ่มขึ้นนะครับ ก็หลังจากตัดอ้อยเนี่ยผมก็จะไม่ได้เผาใบอยู่แล้วนะครับ ก็คือปีหน้าเนี่ยอ้อยอาจจะงามกว่าเก่านะครับเพราะว่าผมจะ ใช้ยูเรียฉีดย่อยสลายใบเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับก็ทำให้ปริมาณปุ๋ยในดินอาจจะเพิ่มขึ้น ปีหน้าอาจจะได้ผลผลิตอาจจะได้แบบว่างามกว่านี้นะครับแต่ว่าข้อเสียที่เราแก้ไม่ได้เลยเนี่ยก็คือว่า ตัวดินเนี่ยตอนปลูกเราไม่ได้ระเบิดดานนะครับ ก็คือเราปลูกไปแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องรอปลูกใหม่รอบหน้านะครับ ก็ใช้เป็น ผลวิเคราะห์ไปเพื่อทำการแก้ไขสำหรับแปลงใหม่ที่เราจะปลูกรอบหน้านะครับเราควรจะระเบิดดานก่อนนะครับเพื่อให้ ชั้นดินดานเนี่ย ระเบิดลึกไปประมาณ50เซนนะครับ เพื่อให้รากอ้อยเนี่ยสามารถหยั่งลึกลงไปใต้ดินได้นะครับจะทำให้อ้อยงามนะครับแล้วก็ ทำให้ อ้อยทนแล้งแล้วก็ หาอาหาร ได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ ผมก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้ครับก็น่าจะเป็นบทสรุปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็แนะนำแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ